คำเตือน บัญชี Facebook ของคุณจะถูกระงับการใช้งาน มื้อนี้ก็จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ บอกว่าพวกนี้คือพวกมิจฉาชีพนะครับ อย่าไปหลงเชื่อกดลิงก์แล้วกรอกข้อมูล Facebook เข้าไปในลิงก์ของเขาเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะ คันกรอกไปแล้ว พวกนี้มันเป็นแฮกเกอร์ครับ พวกแฮกเกอร์ที่แบบว่ามาเอาข้อมูลเฮาแล้วก็เอาเพจของเฮาไปขาย เอาเฟซของเฮาไปขายนะ เป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวอ้ายเกษมจะพาไปเบิ่งครับ พวกมิจฉาชีพนะ ผู้ใดที่เฮ็ด Facebook ต้องระวังให้ดีนะครับ สำหรับน้องใหม่ที่เฮ็ดเพจหรือเฮ็ด Facebook เดี๋ยวอ้ายเกษมจะพาไปเบิ่งครับ เนี่ยครับ มันก็จะเอารูปโปรไฟล์ของ Facebook นะ มาขึ้นบนรูปโปรไฟล์ แล้วก็กดเข้าไปนะ คำเตือน บัญชีของคุณจะถูกระงับการใช้งาน ปิดการใช้งาน เนื่องจากคุณมีปัญหาอะไรมากมาย มันก็จะบอกครับว่าเฮาผิดนั่นผิดนี่นะ แล้วก็จะมีลิงก์ให้เฮากรอกครับพี่น้อง พี่น้องอย่าไปกรอกเด็ดขาดเด้อลิงก์หม่องนี้ คันเฮากรอกไปนี่นะ เพจ Facebook ของเฮา มันจะถูกแฮกครับ แฮกเสร็จแล้วมันก็จะเอาเฟซเฮาไปขายครับนะ พี่น้องระวังไว้ดี เห็นบ่ มันแท็กเข้ามา แท็กเข้ามาในเฟซ แท็กผู้ใด เฟซผู้ใดดังๆ มันก็จะแท็กเข้าไปครับ พวกนี้มันคือพวกมิจฉาชีพครับ ที่แฮกเฟซคนอื่นไปขายครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยมันก็เอารูปทำท่าเฮ็ดเป็นรูปว่าระบบ Facebook นะ เป็นคนแจ้งเตือน ที่แท้จริงบ่แม่นครับ แท้จริงก็คือพวกแฮกเกอร์เด้อพวกนี้เด้อนะ อ้ายจะบอกไว้คือพวกแฮกเกอร์ อ้ายจะบอกไว้พวกนี้คือพวกแฮกเกอร์นะครับ ก็คือมาแฮกเฟซเฮา เห็นบ่ มันจะใส่ลิงก์ หากไม่ยืนยันตัวตน Facebook ของคุณจะถูกบล็อกโดยอัตโนมัติ ไม่สามารถใช้งานได้อีก ขอบคุณที่ช่วยเราปรับปรุง พุ้นเด้ มันหลอกครับพี่น้อง อย่าไปเชื่อเป็นเด็ดขาด คันผู้ใดกดลิงก์เข้าไป ไปกรอกเลขรหัสผ่าน Facebook รับรองครับ เพจปิว <laughs> เพจปิวครับนะ คันเจ้าเป็นผู้ดูแลเพจ เพจที่เจ้าเฮ็ดอยู่ปิวครับนะ แน่นอนพวกนี้ก็คือเอาเพจไปขาย เอาเพจไปขายต่อนะ อย่างเช่นผู้ติดตามหลายๆ มันมีมูลค่าครับพี่น้อง เพจแต่ละเพจเนี่ยมันมีมูลค่า มันเบิ่งที่ยอดผู้ติดตาม ยอดผู้ที่เข้ามาร่วม แล้วก็ยอด FC คนที่เข้ามาร่วมในคลิป ในช่อง มันก็จะเบิ่ง มันก็จะขายตามราคาครับ พวกนี้ก็คือเอาไปเสนอขายครับ พอมันแฮกได้แล้วมันก็เอาไปเสนอขาย พี่น้อง ฝากพี่น้อง ลูกๆหลานๆ น้อง พี่น้องเยาวชนที่เฮ็ด Facebook ใหม่ ที่แบบผู้ใดยังบ่มีความรู้นะ หรือว่าแอดมินซึ่งขายของของบริษัทนั่นของบริษัทนี่ เขาดึงเฮาไปเป็นแอดมินนะ เฮาอย่าไปกรอกตัวนี้เด็ดขาด เพราะว่ากรอกเข้าไปปุ๊บ เพจบริษัทเจ้าจะถูกเขายึด เพจบริษัทเจ้าจะถูกพวกแฮกเกอร์นี่เอาไปขายครับ นี่แหละครับพี่น้องนะ เห็นข่าวหลายๆ มากมายครับ นะ พอเฮาบ่ฮู้เด้ มันแจ้งเตือนมา มันก็เฮ็ดเป็นน่าเชื่อถือแม่นบ่ล่ะ เอารูป Facebook มาใส่เป็นรูปโปรไฟล์มัน แล้วก็ โอ้ เขียนคือครับพี่น้อง นะ มันแอด มันแท็กเข้ามา แท็กเข้ามา แท็กชื่อเฮา นะ พวกนี้คือมันจะแฮ็กไปขายครับพี่น้อง นะ ผู้ใดที่มีผู้ติดตามหลายๆ ก็ขายได้เป็นแสน เป็นหลายแสนครับ นะ โดยเฉพาะของไอ้เกษมนี่อยู่ประมาณ 400,000 คนนี่ก็จะบ่ได้อยู่บ่หลักแสน นะ มันก็จะไปขายสำหรับผู้ใดที่มีผู้ติดตาม 2-3 หมื่นก็ได้หลายหมื่นหลายแสนคือกันครับพี่น้อง นะ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ด Facebook หรือว่าเฮ็ดช่องทางออนไลน์ นะ คันมีลิงก์ให้กรอก อย่าไปกรอกเด็ดขาดครับพี่น้อง อย่าไปกรอกเด็ดขาด พวกนี้คือพวกแฮกเกอร์ พวกมิจฉาชีพ นะ มื้อนี้ก็มาบอกพี่น้อง FC ไว้นะ ประมาณนี้ครับ คันอยากรู้ข้อมูลอีหยัง เดี๋ยวไอ้เกษมจะมาค่อยๆ เล่าให้ฟังนะ มื้อนี้ก็มาเตือนภัยนะ มันแฮก แต่จริงๆ ไอ้เกษมฮู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันแฮ็กไอ้เกษมมาทุกมื้อเลย มันแท็กมาทุกมื้อเลยนะ อ้ายก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวอัดคลิปบอกพี่น้องก่อน เพราะว่าสังคมทุกมื้อนี้มิจฉาชีพมันหลายนะ ก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อ อย่าไปกดลิงก์ อย่าไปกรอกรหัสส่วนตัว Facebook เด็ดขาดครับ นะ เจ้าเห็นบ่ ถึงสแกนหน้า ถึงกรอกนั่นกรอกนี่ เงินในบัญชีก็หาย แต่อันนี้คือพวกลักเพจ คือพวกแฮกเกอร์ที่มาลัก Facebook เฮาครับ มันจะเอา Facebook เฮาไปขายนะ แล้วมันก็จะถีบเฮาออกจากเพจ มันก็จะเป็นเจ้าของเพจแทนเฮา <laughs> อันนี้ฝากพี่น้องไว้ด้วย มื้อนี้ไปแล้วครับผม ผู้ใดได้ความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ นะ ไปแล้วผม สวัสดีครับ